ขยะทะเลเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญต่อทั้งระบบนิเวศและชีวิตของสัตว์ทะเลค่ะ เพราะว่าขยะทะเลเหล่านี้ค่ะ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์ทะเล เช่น เกิดการบาดเจ็บ การรัดบริเวณตัวของสัตว์น้ำนะคะ หรือว่าอาจจะไปปกคลุมหรือบดบัง แสงที่จะทำให้เกิดการสังเคราะห์ของพวกปะการังอะไรเหล่านี้ในทะเลได้ค่ะกรมประมงอะค่ะก็ได้ทำโครงการที่เกี่ยวกับขยะทะเลเนี่ยหลายๆอย่าง ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าขยะทะเลเหล่านี้ค่ะ จะลดลง เพราะว่าได้รับความร่วมมือค่ะจากพี่น้องชาวประมงค่ะ พี่ๆก็ได้มีความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของปัญหาขยะเหล่านี้ค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าจะช่วยทะเลของเราได้ได้ดีขึ้นค่ะ ขยะทุกชนิดค่ะ มันมีความอันตรายอยู่แล้วเมื่อเราเมื่อมันลงไปอยู่ในทะเลใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติกหลอด หรือเศษอวนที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทั่วไปอะค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าขยะเหล่านั้นนะคะ จะไปส่งผลต่อสัตว์น้ำหรือระบบนิเวศต่างๆในทะเลอย่างไรค่ะ แนวทางในการแก้ไขในการลดปัญหาขยะทะเลหรือขยะประมงที่เราเห็นเห็นกันนะคะ กรมประมงนะคะก็ได้ร่วมกับพี่น้องชาวประมงทั้งพื้นบ้านแล้วก็พาณิชย์ค่ะในการกำจัดขยะทะเลค่ะ โดยการนำขยะทะเลเหล่านี้นะคะ มาแปลงเป็นทุนให้กับชุมชนประมงค่ะ โดยกรมประมงนะคะได้ร่วมกับมูลนิธิ อี เจ เอฟ ค่ะ ในการนำเศษอวนที่ชาวประมงไม่ได้ใช้แล้ว หรือเศษอวนที่เป็นขยะจากทะเลอะค่ะนำกลับคืนมาแล้วก็ขายให้กับโรงงานค่ะ ซึ่งเศษอวนที่ชาวประมงนำมาขายนะคะ ก็สามารถขายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อปีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีโครงการขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเราค่ะ อันนี้ชาวประมงก็จะร่วมกับกลุ่มเรือประมงพาณิชย์ค่ะ ที่จะนำขยะจากในทะเลกลับคืนมาส่งให้กับหน่วยงานกรมประมงก็คือหน่วยงานไปโป้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรมประมงเนี่ยก็ได้ทำโครงการต่อค่ะ ก็เป็นโครงการการผลิตเสื้อค่ะจากขยะทะเล ซึ่งเป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากขยะคืนฝั่งค่ะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ ใช้ขวด พลาสติกที่มาจากขยะทะเลค่ะ แปดจุดห้า ขวดค่ะ ทุกคน ทุกคนเลยค่ะ ที่มีความสำคัญต่อการบริหารจัดการเกี่ยวกับปัญหาขยะทะเลเหล่านี้ค่ะ เราก็จะต้องช่วยกันทิ้งให้เป็นที่รู้จักการแยกขยะ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆสัตว์ทะเลเหล่านี้ที่อยู่ในทะเลด้วยค่ะ ถ้าเราร่วมมือกันนะคะเราก็จะมีทรัพยากร มีทะเลที่สวยงามส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปแน่นอนค่ะ